สวัสดีค่ะป้าปังพลังบวกมาแล้วค่ะ ช่องป้าปังพลังบวกเป็นช่องที่นำเสนอเรื่องราวชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติบ้านสวนต้นไม้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ กดติดตามป้าปัง ซึ่งป้าปังก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับป้าในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูฝนเต็มตัวเนาะ ที่บ้านป้าปังนะคะ ไม่เคยมีวันที่ฝนไม่ตก ตลอดระยะเวลา2 เดือน ไม้ใบก็สวยงามค่ะ เพราะว่าเขาได้รับความชุ่มชื้นเนาะ ไม้ใบสวยค่ะ พวกบอนสีพวก ฟิโลเดนดอน พวกอะไรเงี้ยโอ้ยสวยมากเลยค่ะ เต็มที่เลยกำลังสวย เพราะว่าได้น้ำเต็มที่ ทีนี้ในคลิปนี้นะคะป้าปังก็จะพาเพื่อนๆมาดูประเภทไม้ดอก เพราะมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าดอกพิทูเนียที่ป้าปังปลูกเนี่ยหน้าฝนมันเป็นยังไง อันนี้ที่ป้าปังถ่ายไว้ให้ดู อันนี้มันจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ พิทูเนียก็สวยสะพรั่งอย่างนี้นะคะ แต่พอเข้าหน้าฝน ภาพของหน้าหนาวอย่างเงี้ย สวยสะพรั่งอย่างเงี้ยหายไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ จะว่าไปหมดเลยก็ไม่เชิงเนาะ มันก็ยังเหลือที่แบบว่าเป็นดอกเป็นอะไรให้เราได้ชื่นชมอยู่ แต่ความสวยความฟูนะ ดูสิคะ มันไม่ฟูอย่างนี้แล้ว อันนี้มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ มันเป็นอดีตไปแล้วเจ้าพิทูเนียที่เคยสวยๆ ปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าให้ป้าปังถ่ายมาให้ดูหน่อยว่า พิทูเนียเนี่ยหน้าฝนมันเป็นยังไง ป้าปังก็ จัดให้แล้วนะคะ หน้าฝนมันเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ มันเน่าค่ะเพื่อนๆ ยิ่งพิทูเนียนี่กลีบเขาบางมากเลย เวลาโดนฝนทุกวันทุกวันกระหน่ำเช้าเที่ยงเย็นกลางคืนอย่างเงี้ยนะคะ ดินเขาก็ ไม่ไหว เขาแฉะนะคะ รากเขาก็จะเน่า รากเน่าแล้วก็ ดูดอาหารไม่ได้นะคะ แต่เขาก็ยังยืนต้นแล้วก็ให้ดอกเราได้ชื่นชมอยู่นะคะ แต่ความฟูความแน่นความสวย มันไม่มีค่ะเพื่อนๆมันหายไป นี่ก็คือคำตอบนะคะ ที่เพื่อนๆหลายคนถามว่ามันปลูกหน้าฝนได้ไหมป้าปังพิทูเนียนี่ ป้าปังก็บอกว่าปลูกได้ค่ะ ปลูกหน้าฝนก็ปลูกได้นะคะ แต่ความสวย มันจะไม่ฟูนะคะ มันจะไม่สวยสดงดงาม มันสู้ความชื้นความแฉะไม่ได้ จริงๆพิทูเนียเขาก็เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกได้ทุกฤดูนั่นแหละนะคะ เขามีความจำเป็นต้องใช้แสง พิทูเนียนี่ถ้าไม่มีแสงนี่จบเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีแดดเนี่ย สมมติว่าเราปลูกหน้าฝนนี่แหละ เราฝืนปลูกแล้วเราก็เอาไว้ที่ร่มนะคะ จะไม่มีดอกให้เราได้เชยชมเลยค่ะ อันนี้ป้าปังไม่ได้เก็บเข้าร่มก็เอาตั้งไว้กลางแดดอย่างนี้ละค่ะ เพราะว่า มันจะเอาเข้าร่มมันก็ไม่ไหวนะคะ ก็เลยปล่อยให้เขาโดนฝนอย่างนี้ โดนฝน เป็นเชื้อราเน่า แล้วก็สลับกับแดด สลับฝน สลับแดด สลับลมนะคะ อยู่อย่างเงี้ย ความสวยเขาก็ลดน้อยถอยลง นี่คือคำตอบนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆที่ถามมาว่าปลูกหน้าฝนได้ไหมป้าปัง ปลูกได้ค่ะ ป้าปังตอบว่าปลูกได้ ซึ่งก็ได้จริงๆนะคะ เห็นไหมคะ สีก็ยังสวยงามอยู่ ดอกก็ยัง สวยนะ ถ้ายังไม่เน่า <laughs> แต่ความฟูของต้นหมดเลยค่ะ ไม่มีแล้ว พิทูเนียนี่ถ้าไม่มีความฟูความ แน่นเต็มกระถางแล้วนี่เสน่ห์ของเขาก็ไม่เหลือนะคะ ถ้าสมมติว่าปลูกเพื่อการค้าอย่างนี้ก็คือขาดทุนเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าปลูกไว้ ชมเหมือนป้าปังเนี้ยปลูกไว้ชม ช่วงฤดูหนาวนี่ที่มันฟูๆป้าปังก็ขายได้ แต่ช่วงนี้น่ะมันก็คือเอาไว้ชมนั่นแหละค่ะ เอาไว้ให้บ้านสวนของเราพอมีสีสัน สีเขาก็ยังสวยแจ่มอยู่นะคะ แต่พวกใบพวกอะไรนี่มันไม่ประกอบกันใบมันจะเหลืองสังเกตไหมคะเพื่อนๆ ดอกก็โอเคอยู่ ความแน่นความฟูหายไปใบก็เหลือง ในเมื่อองค์ประกอบมันไม่ได้ มันก็คือ ไม่ผ่านค่ะ มันไม่ผ่าน พิทูเนียฤดูฝนเนี่ยไม่ผ่านนะคะ ความสวยไม่ผ่าน องค์ประกอบไม่ผ่าน มีดอกก็หลุดลุ่ยนะคะ ขาดฉีกวิ่นเป็นเชื้อรา ความสวยก็ลดลง ทีนี้ในฤดูฝนนะคะ พวกไม้ใบเนี่ย โอ้โห ก็จะสวยงามเนาะ เนี่ย ไม้ใบนี่จะสวย สวยงาม ส่วนไม้ดอกก็ดรอปๆไว้ก่อน ตอนนี้ก็ชำฤาษีผสมไว้ค่ะ ฤาษีผสมก็สวย สีสวยมากเลยค่ะ อันนี้คือเราก็ต้องเรียนรู้เนาะว่าไม้ดอกนี่เขาไม่ชอบฤดูฝน ป้าปังก็ รู้มานานแล้วแหละนะคะ แต่ว่าที่ปลูกไว้เนี่ยก็คือเราต้องการทดลองว่า มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วในพิทูเนียที่เห็นนี่นะคะ อายุเขา 6-7 เดือนเข้าไปแล้วนะคะ เขาอยู่ได้ยาวขนาดนี้ก็ถือว่าเขาเก่งแล้วล่ะนะคะ สีพวกนี้น่ะเป็นทูโทนทั้งนั้นเลย สวยๆ เดี๋ยวป้าปังก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ เอาไว้สำหรับขยายพันธุ์ในปีถัดไป เดี๋ยวป้าปังจะเอามาให้เพื่อนๆดูว่าเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเนี่ยมันจะกลายไหม มันจะกลายพันธุ์ไหมคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคน แนะนำมาว่าป้าปังถ้าเก็บไปเรื่อยๆเนี่ย ดอกมันจะเล็กลงเล็กลงนะ แล้วก็ต้นมันก็จะโยงยาวสูง อันนี้ป้าปังก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันค่ะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม แต่ณตอนนี้ป้าปังก็ ยังโอเคอยู่นะคะ ดอกก็ยังอยู่ในระดับเดิม จากต้นแม่เมื่อปีที่แล้วนะคะ พอเอามาขยายพันธุ์ปีนี้ ดอกก็สวยเหมือนเดิมอยู่นะคะ ความใหญ่ความกว้างของดอกก็โอเค ความสดชื่นก็โอเค เพียงแต่ว่า พอมาถึงฤดูฝนเขาก็ร่วงโรย เพราะว่าเขา แฉะเขาเน่านั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็เล่นไม้ใบไปก่อนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นคำตอบนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆที่สงสัยว่าปลูกหน้าฝนได้ไหมพิทูเนีย ตอบได้ชัดเจนแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกทุกคน สวัสดีค่ะ